สวัสดีครับ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมาดูการปลูกฝรั่งนะครับ พอดีได้พันธุ์ฝรั่งมา5ต้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้4ต้นนี้จะเป็น พันธุ์กิมจูนะครับ ส่วนต้นนี้ เป็นพันธุ์สุ่ยมี่นะครับ ในท้องตลาดยังมีน้อยอยู่นะครับ แต่นี่สภาพมันจะย่ำแย่หน่อย เพราะว่าตอนที่ได้มานั้นอยู่ในถุง ใส่รวมอยู่แล้วต้นนี้รดน้ำแล้วไม่โดนนะครับ คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว แต่ก็โอเคอยู่นะครับ
สับมาใกล้ๆนะ เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยได้ยิน
เดี๋ยวเรามาดูการขุดหลุมกันนะครับ นี่นะครับ ปลูก แบบง่ายๆนะครับ มีหญ้าปนอยู่บ้าง เราอาศัยธรรมชาติช่วยนะครับ หญ้ามีประโยชน์อยู่ ช่วยเก็บความชื้น ได้นะครับ รักษาหน้าดินได้ นะครับ ช่วงนี้ฝนตกให้ ดินก็จะชื้นเยอะหน่อย ขุดหลุมง่ายนะครับ นะครับ แถวนี้เสร็จแล้วนะครับ แถวนี้มีสามหลุมนะครับ จะปลูก3ต้นเป็นพันธุ์กิมจูทั้งหมดนะครับ นี้เป็นผลไม้ที่รสชาติดีนะครับ ฝรั่ง ปลูกไว้ กินเองนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็มี เดี๋ยวจะปลูกสุ่ยมี่ต้นนึงนะครับ แถวนี้มีแค่2ต้นนะครับ แล้วก็กิมจูอีกต้นหนึ่ง วันนี้อากาศดีนะครับ ไม่ร้อน แดดไม่มี ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ แต่ว่าฝนไม่ตกนะครับ
พี่สุยอะไรนะ
สุ่ยมี่ครับ อันนี้ต้นนี้เป็นพันธุ์สุ่ยมี่นะครับ นี่วิธีการปลูกนะครับ เดี๋ยวปลูกเสร็จฝนน่าจะตกให้พอดีเลยไม่ต้องรดน้ำ ต้นนี้น่าจะโตเร็วนะครับเพราะว่าผ่านการกระทบกระเทือนมาแล้ว มาเจอดินดีแบบนี้เข้าคงจะดีใจมาก พันธุ์กิมจูนะครับ นี่ผู้เชี่ยวชาญก็จะปลูกแบบนี้นะครับการ เอาต้นไม้ออกจากถุงนะครับ ดินที่เขาใส่มานี่จะเป็นเกล็ดดำนะครับ ใส่มาในถุง โอเคนี่ อีกประมาณสัก 4-5 เดือนคงจะ ได้เห็นดอกผลนะครับ ฝรั่งกิมจูครับ เมื่อก่อนจะเป็นแป้นสีทองนะครับในตลาดแต่เดี๋ยวนี้กิมจูจะเต็มไปทั้งตลาดแล้วครับ แต่ก็ รสชาติเขาจะดีนะครับ มีเสียงฟ้าร้องด้วย ฝรั่งกิมจู อุ้ยมีไส้เดือนตัวใหญ่ นี่ความอุดมสมบูรณ์นะครับ แสดงว่าดินที่นี่ดีมาก โอ้โหดู ตัวเบ้อเร่อเลย เนี่ย เอา ดูสิครับ ต้นจะยาว กิ่งก็ยาว ต้นนี้ซื้อมา ต้น60 บาทนะครับ กิมจู แต่ถ้าเป็นสุ่ยมี่นี่120 บาท พ่อค้าบอกว่า ยังราคายังสูงอยู่ เป็นฝรั่งมาจากไต้หวันเหมือนกันนะครับ ปลูกเก่งนะครับ ชำนาญ นี่5 แต้ม มาแล้วมาแล้วผู้ช่วยมาให้กำลังใจนะครับช่วยให้กำลังใจ วันนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ กิมจู4 ต้นนะครับ นี่มาอีกหนึ่งสถานีแล้ว นี่นะครับ ที่นี่จะอยู่กับธรรมชาตินะครับ ต้นไม้ทุกอย่างเอื้ออาศัยซึ่งกันและกันนะครับ อย่างนี้3 ต้น นะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการปลูกฝรั่งในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เมื่อไหร่ที่เขาติดดอกออกผล เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามบ้านไร่วังพยอมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ